เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน BestEvil อีกแล้วนะครับในรายการในความชั่วร้ายอยู่กันในเกม Marvel Future Fight นะครับ วันนี้ก็ เราจะมาตีบอสกันนะครับ ซึ่งบอสในวันนี้ก็คือ ทานอสนั่นเองนะครับ <laughs> ทำไมกูต้องทำเสียง โรคจิตด้วยวะ แอบแม่พากเกมหรือไง <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น ก็วันนี้จะใช้ carnage นะครับในการ สู้กับทานอสดูนะครับว่าจะสู้ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาดู carnage ตัวที่ผมจะเอาไปสู้ก่อนแล้วกันนะครับว่า status เป็นยังไงกันบ้าง ก็จะเน้นไปที่โจมตีกายภาพนะครับ ก็มีอัตราฟื้นฟูด้วยมาจาก อะไรวะ มาจาก เกียร์นะมาจากอุปกรณ์นะครับ มาดูทีละอันเลยแล้วกัน อันแรกนะครับ อันนี้ยังไม่ตันทีนะครับ อันนี้กำลังปั้นพยายามให้อัพเป็น tier 2อยู่นะครับ ผมก็จะเอาเป็นระยะเวลาใช้ skill นะครับ เพราะว่า มันยังวนไม่ครบเลยครับตอนนี้ เป็นอะไรที่ อันตรายมาก ทีนี้ก็มาดูการ์ดกันนะครับ นี่ก็จะเป็นการ์ด ชุดเดิมนะครับ <laughs> ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ กำลังปั้นชุดใหม่อยู่ โอเค นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ทั้งหมด ก็จะมีระยะเวลาใช้ skill ปาเข้าไป 26 นะครับ โอเค มีการ์ดที่กำลังปั้นอยู่ครับ แต่ว่า คิดว่าจะเอาเดรกเข้าไปด้วยนะ เพราะว่ามันมีโจมตีกายภาพแล้วก็ฟื้นฟูนะครับ เป็นอะไรที่ดีต่อ carnage มากครับ ส่วนสตาร์ลอร์ดก็มีอัตรา cri กับ ไม่สนป้องกันนะครับ ก็คือเจาะเกราะนั่นเองนะครับ เป็นค่าที่ดีมากเลยครับ โอเคไปลุยกันเลย มาวันนี้ก็เป็นเจ้าทานอสนะครับ พี่นอสของเรานะครับ ไม่ใส่ถุงมือนะครับ ถุงมือก็ต้อง <laughs> วันพรุ่งนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันเสาร์ มา ก็จะใช้ carnage นั่นแหละเป็นลีน แล้วก็วีนอมก็มา แล้วก็เอาโลกิไว้กันเผื่อไม่ผ่านนะครับ ยังไงชารอนเซตชารอนมันอยู่คนเดียวมันก็ผ่านอยู่แล้วแหละไม่เป็นไรหรอก มา ก็สไตรเกอร์ก็เอาตามที่มีครับ มีอัตราหลบหลีกก็ใส่ไป เพิ่มความเสียหายซุปเปอร์ไวไลต้านทานสะกดจิต จัดมาพี่น้อง โอเคลุยกันเลย คิดว่าน่าจะสู้ได้แหละ อันนี้ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ ว่า carnage จะสู้ได้หรือไม่นะครับ carnage tier 1นะครับ ก็น่าจะ skill 3วิ่ง เก็บก้อนเนื้อไปเรื่อยๆ แล้วก็6ดาวไปเรื่อยๆ น่าจะได้อยู่แหละ นะ เดี๋ยวมาลองดูกันเลย นี่โดนตบด้วย เก็บก้อนเนื้อก่อนครับ เดี๋ยวตาย นี่เลือดเต็ม เกือบเต็ม ก็ skill วนไปเรื่อยนะครับ ระหว่าง6ดาวกับ3ดาว หรือเรียกง่ายๆก็คือ skill 3กับ skill 5นะครับ ในหน้าจอนะครับ มันเขียนไว้แล้ว patch ใหม่มา ครบครัน เอ้ย เก็บไปโดน นี่ครับ ระหว่างมันกระโดดแล้วก็ skill เก็บก้อนเนื้อไปพลางๆ อุ้ย เจ็บ เจ็บครับพี่ เจ็บ ต่อยอีกแล้วอ่ะ ชอบต่อยจริง โอ้ย โดน เฮ้ย จะตายแล้ว เฮ้ย ตาย ตายเฉย โอ้โห ต้องพึ่งโลกิแล้วมั้งงานนี้ กลายร่างแล้วครับ นี่ จัดไปดิ จัดไปดิ ปล่อยอะไรทักหนาวันลบบัฟเนี่ย ฮะ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ กูสาวว่าจะมาใช้ carnage โซโล่ใช่ไหม carnage ตายก่อนเพื่อนเลย แสดงว่ายังไม่พร้อมนะครับ carnage ของเรา อย่าอุกกาบาตอย่า โดนไหม ไม่โดนสุดยอดเลย เยี่ยม เกือบโดน โอ้ยเลเซอร์เลเซอร์ เจ็บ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  จุกด้วย โดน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  สวยแล้วไง50 วิ อย่าอุ้ย ตาย เวน อือหือ ตายครับ ก็คิดว่าน่าจะสู้ได้ถ้าเกิดเล่นดีๆนะครับอันนี้ก็ มีพลาดบ้างเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยแหละ <laughs> ผ่านอะเมื่อกี้ผ่านชั่วเอาดิ ถ้า carnage ไม่รีบตายซะก่อน พลาดตรงไหนวะพลาดตรง โดนดีดนะครับโดนดูดแล้วก็โดนดีดออกมานะครับตรงนั้นแน่เลย carnage พลาดแล้ว มาไหนๆก็ไหนๆแล้ว carnage ไม่ผ่านโชว์ชารอนแล้วกัน จะมาโชว์ carnage นะโชว์ชารอนแม่งเลย ก็เตรียมเซต เหลือไว้ให้ carnage เหมือนเดิม มา เราก็พาชารอนไปเหมือนเดิม ดูดิ เมื่อกี้ผมลืม pattern แน่ๆเลยอ่ะการปล่อย skill ของมันนะครับก็เลย ไม่ได้หลบ ซะส่วนใหญ่ <laughs> บวกอย่างเดียว มาคราวนี้เอาจริงเอาจริง ชารอนมาเองเว้ย เอ้ย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง รู้สึกว่าจะแป๊กหลายรอบมากนะช่วงนี้ เอาใหม่เอาใหม่ มือไม่ขึ้นหรือยังไงวะ หรือกูกากวะ ได้ใจใหญ่แล้วทานอสได้ใจใหญ่แล้ว เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เผลอไปเสียเลือดอะไรมันก่อนหรือเปล่า มา นี่ไงซุปเปอร์ไซย่าแล้วแป๊บเดียวดีมาก โดนเลเซอร์จิ้มหน้าแม่ง ลังสามแล้ว จัดไปไฟกระพริบ เปลี่ยนเป็นตัวรับ damage ก่อน ให้มันรับ damage แทน เสือกไม่ปล่อยอุกกาบาตสัตว์เอ้ย ให้มันได้อย่างนี้ดิ อุ้ยโดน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  อีกนิดเดียว save save หน่อย save save หน่อย save หน่อย save หน่อย นิดเดียวเอง save หน่อยอุกกาบาตอีกแล้วอุกกาบาตอีกแล้ว ทำไมรอดวะ ใช้ตัวนี้วิ่งแล้วรอดวะ เหมือนแกล้งกัน นั่นไงรอดเฉยเลย ตายแน่มึง เรียบร้อยเฮ้ยมันไส้ carnage ไม่ผ่านชารอนผ่านแล้วกัน เรียบร้อยครับ ทานอส กี่นาทีอะ14 นาที โอเคครับเดี๋ยวลอง carnage อีกรอบแล้วกันนะ ต้องเอาให้ได้อะงานนี้ต้องเอาให้ได้ ชารอนผ่านแล้ว carnage ด้วย ถ้าพูดถึงที่ไม่เกี่ยวกับตัวละครก็น่าจะเป็นการ์ดของผมนะครับที่ยังไม่โหดพอนะ โทษการ์ดโทษการ์ด เฮ้ย ไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่แล้วนะ เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวเอาไป เฟลหลายรอบแล้ว carnage เลย แต่ถ้า tier 2มันจะง่ายกว่านี้มากครับ ง่ายแบบเหมือนว่า ไม่ต้องทำอะไรอะแค่นิ้วคลิก skill 3กับ skill 5ก็พอ แค่นี้ก็เป็นอมตะแล้วนะครับ ถ้า tier 2เมื่อไหร่นะ เจอแน่ทานอส ทานอส infinity ก็สบาย อมตะยาวๆ แล้วก็พยายามหา cooldown ลด cooldown ไว้ด้วยนะครับ ให้มันเป๊ะ อะไรเนี่ยทานอส เอาใหญ่นะมึง อ๋อ การ์ดเบรกแน่เลย คือเวลาผม skill ไปแล้วอะ มันยังนั้นนะอยู่ มันหยุดการโจมตีของผมอะ โอ้ย โดนดีด ใจเย็น ใจเย็นพี่ ใจเย็น โดนหยุดอะ การ์ดเบรก ใครไปเก็บก้อนเนื้อกูวะ สไตรเกอร์เหรอ เปลี่ยนร่างแล้ว อ๋ออ๋อ เหี้ย มึงลบบัฟร่างแยกได้ด้วยเหรอ โหดเกินไปแล้ว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น carnage จะตายแล้ว อะไรเนี่ยมาติดอะไรตรงนี้วะ แม่ง ดูดิคุณผู้ชมดูดิ มันลบร่างแยกได้ด้วยอ่ะมัน โอ้โห สุดยอดเลยมึง เหลืออีกไม่กี่เหลืออีก800,000แล้วเนี่ยนิดเดียวแล้ว ต่อยหน่อยดิ เออ ระเบิดพลังเข้าไป โอ้ยความจำจะเต็ม อย่าอย่าอย่า เอาเสือกดีอีก เรียบร้อยแล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้ว โอเค ออก โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ <laughs> ที่มาโชว์คาก ก็ คิดว่าถ้าเล่นดีๆก็น่าจะได้อยู่ carnage เฮ้ย มันยังไม่สุดๆไง อาจจะการ์ดไม่ถึงหรือว่า ยังไม่ tier 2ด้วยไงโทษทุกอย่างที่ไม่ใช่เรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะถ้าชอบฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนไปด้วยแล้วกันความชอบไลค์บ๊ายบายเจอกัน